เฮมเฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะ วันนี้เราจะมาแชร์ทีมนะครับผมสำหรับตัวของ Hydra สองฉีดกันนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ของคุณเกคิงนะครับเพื่อนๆนะ ก็ขอขอบคุณเสี่ยเกคิงด้วยนะฮะนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ผมมาดูแล ไอ ดี คุณเกคิงเยอะเพราะว่าคุณเกคิงติดเกมอื่นก็เพื่อนๆ <laughs> ก็เลยเข้ามาทำของมานั่นทำนั่นทำนี่ให้นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ทีม Hydra สองฉีดกันนั่นเองครับทำไม่ยากแต่ว่าการที่จะอัพซีได้ขนาดนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ต้องเตือนก่อนเลยนั่นเองนะครับ อธิบายข้างต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าการทำสองฉีดเนี่ยสำคัญมากๆ ที่ตัวของปาสคาวเพื่อนๆเนี่ยจะต้อง ซี หก บวกบวกอันนี้บอกก่อนว่าหนึ่งของคุณเกคิงไม่สวยนะครับไม่สวยสองคือปาสคาวของคุณเกคิงมันโหดมากครับก็คือมัน ซี สิบเอ็ดนะแต่จะไม่จำเป็นต้อง สิบเอ็ด ก็ได้ แค่ยืนพื้นที่ หก ก็คือจบแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของปาสคานะเน้นย้ำว่า หกทำได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยก็ใช้สองฉีดเนี่ยเป็น ซี หก เหมือนกัน แต่ของปัสคาต้องดีกว่านี้นะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะเออปัสคาผมเล่นแบบนี้ครับ จุดอ่อน <coughs> เป็นสายจุดอ่อนเลยครับช่องหนึ่ง <laughs> เหตุผลทำไมถึงเล่นจุดอ่อน เพราะผมรู้สึกว่าของอ่ะมันไม่ค่อยสวยเออก็เลยใส่เซตนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เป็น crit dam นะครับอ่าประมาณนี้ crit dam แล้วก็เป็นเสื้อครับ เอ ที เค แบบนี้ครับอ่า เอ ที เค เราเยอะมากนะทุกคนเกือบ ห้าพัน นะผมโคตรเยอะนะฮะแล้วก็นี่ครับผมอ่าเป็น เอ ที เค เหมือนกันครับ แล้วก็มี crit dam แล้วก็มีตัวของ เอ ที เค ยี่สิบห้าทุกคนโคตรสุดเนี่ยเรียกว่า เอ ที เค เนี่ยปาไปเกือบ ห้าพัน นะครับ ถ้าถ้าอัพ C เป็น C สิบสองเนี่ย เอ ที เค ห้าพัน มีให้เห็นนะครับผม <laughs> แล้วก็แหวนครับ อันนี้เป็นแหวนเกี่ยวกับเรื่องของจุดอ่อนนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยปริมาณความเสียหายจะแรงขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตีทีสะดุ้งนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับของอ่าปาสคาวของพ่อใหญ่เกียร์คิงนะครับประมาณนี้ skill เต็มนะต้องแนะแนะนำว่า skill ต้องเต็มแม้กระทั่งพื้นฐานนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วง damage ที่มันหลุดโค้งไปนิดนึงนะครับผมอ่ะประมาณนั้นด้วยความ crit damage เราเบามากนะครับผมอ่ะก็ใครที่อยากจะทำให้ damage แรงๆเนี่ยเน้น crit damage ไปเยอะๆเลยครับสามร้อยบวกๆนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะต่อไป ต่อไปก็คือตัวของแบบพวกลูซี่เนี่ยแหละยืน keyword นะแนะนำอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าตัวของแบบทีมไฮด้าเนี่ยจะต้อง speed ประมาณนะครับสามสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าตัวของไฮด้าเนี่ยมันมี speed นะเพื่อนๆนะไฮด้ามันมี speed อยู่ที่ สามสิบ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำช้ากว่า สามสิบอ่ะมันจะมีโอกาสที่เราโดนซอยฟรีเยอะนะครับดังนั้นอ่ะทำ speed สามสิบเอ็ด ขึ้นไปจะดีมากๆนั่นเองนะครับอืมก็ลูซี่ก็เน้นล้างเน้น heal นะครับประมาณนี้ครับอ่ะก็ป้องกันนะครับผมแล้วก็ speed ประมาณนี้ฮะอ่าประมาณนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากเอ่อตัวของบิกิตนะครับจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นตัวของ ซี หก ไม่จำเป็น อันนี้บอกก่อนไม่จำเป็นบิกิตแค่ ซี สอง พอแล้วครับขอแค่แบบเอ่อมี buff damage ให้เพื่อนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของลดทอนเป้าหมาย ห้า เป้านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราโดนตีเบาลงโอเคแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็มิกิตใส่เป็นประมาณนี้เลยครับเน้นถึกๆได้เลยนะครับแล้วก็ speed นิดหน่อยนะครับประมาณนี้พยายามทำ speed ให้มากกว่า สามสิบเอ่อสามสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้หรือเท่ากับ สามสิบเอ็ด ก็โอเคนะครับอืม ลีน่าครับอันนี้จำเป็นอันนี้บังคับว่าต้องมีลีน่านะครับทุกคนเล่นสองฉีดต้องมีลีน่าลีน่าเนี่ยผมใช้งานเยอะเนาะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยคือตัวของลีน่าเนี่ยถ้าเป็น ซี หก เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของการแบบพลังป้องกันนะครับผมทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราตีแรงขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของของลีน่าก็เป็นประมาณ เอช พี นะครับประมาณนี้นะ เอช พี เยอะๆนะครับผมอ่ะ speed นิดหน่อยนะครับ ต่อไปครับวิตอเรียนะครับผมอ่ะวิตอเรียเนี่ยต้องทำเป็นฟิวจุดอ่อนร้อยนะครับเพราะว่ามันจะมีในช่วงบางจังหวะที่ตัวของแบบไฮด้าของเราเนี่ยไม่ตายนะมันจะเหลือแบบปิ้มปิ่มนะครับนิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของวิตอเรียถ้าทำจุดอ่อนร้อยมันก็จะเป็นการตีทำ damage ได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะอ่ะอันนี้เวลาดีมากเลยนะทุกคนจริงนี่ preset สองฉีดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้กดมือให้ดูก่อนแล้วค่อยไป auto นะครับก็วิธีการง่ายๆครับ บิกิต buff ลูซี่ล้างวิตอเรีย buff ลีน่า buff แล้วก็ฉีดครับจบนะครับเวลาทีมนี้เร็วมากครับเร็วแบบเร็วแบบสุดๆนะครับผมตั้งแต่รอมายังไม่ fail สักรอบเลยเพื่อนๆจริงยังไม่ fail เลยสักรอบนะครับถือว่าได้ได้เรื่องอยู่นะครับเออแต่ว่าเวลาจะเวียงเวียงหน่อยประมาณนาทีนิดๆนะครับผมอ่ะ ลองดูกันนะครับ <coughs> อ่า buff มาครับ อย่างที่พูดกันไปครับบิกิตไม่จำเป็นต้อง ซี หก นะครับแค่ ซี สอง เพียงพอแล้วนะฮะ เออ ก็แค่ยืนไหวจบอะแล้วก็ล้างครับ แล้วก็ล้างฟึบ อ่าทีนี้วิตอเรียก็จะ buff อ่าวิตอเรียก็บนอ่ะแล้วก็ลีน่าก็บน คือผมจะไม่ใช้เวทเบาบางนะครับผมทุกคนไอตัวของเวทเบาบางเนี่ยมันเหมาะกับคนที่แบบเหมือนคล้ายๆว่าเล่น comp สองก็จริงแต่ว่าปาร์คคาคุณตีไม่แรงครับอ่าประมาณนั้นนะครับ ถ้าเล่น comp สองแล้วแบบเอ้ยตัวของแบบเวทเบาบางเนี่ยจะกดก็ต่อเมื่อปาร์คคาเราไม่ได้แบบ damage ปิดไม่สามารถปิด damage บอสได้สองครั้งนะครับผมอ่ะแต่ของผมเนี่ยซัดเลยครับผมอืมเนี่ยก่อแตกบวก crit dam ครับแล้วปาร์คคาก็ยิงแล้วผมก็ตีประมาณแสนหกกับเพื่อนๆอืมแต่สำหรับของเพื่อนๆคนไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยของผมมันยัง ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับอ่าใช้ตัวของวิตอเรีย buff นะครับ ใช้วิตอเรีย buff แล้วก็วิตอเรียเวทเบาบางครับแต่วิตอเรียต้องทำจุดอ่อนร้อยนะเออ buff เวทเบาบางเสร็จแล้วก็ใช้ลีน่า buff ต่อครับอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อยยิงนะฮะเออแต่อันนี้ผมเล่นสอง wave loop พอดีเป๊ะนะครับทุกคนเออ เอาคือง่ายๆเราจะล้างแค่ครั้งเดียวครับผมประมาณนี้ฉีด เนี่ยมันจะเหลือปิ่มเดียวเห็นไหม มันจะเหลือปิ่มแมวเนี่ยเออแค่นี้จะเหลือแค่นี้จริงๆ <laughs> ซึ่งผมกำลังทำ ซี สิบสอง อยู่ครับตอนนี้เออเนี่ยเห็นไหมจบ ถ้าทำตัวของ ซี สิบสอง ได้คือจบแล้วนะครับประมาณนี้ เป็นไงลั่นปะอันนี้ของเน้นย้ำว่าของ ไอ ดี ของคุณเกคิงอ่ะยังไม่แรงนะครับผมปัดข่าวคุณเกคิงเบามากนะครับผมถึงแม้ เอ ที เค มันจะดูหวือหวาก็เถอะนะทุกคนนะแต่ว่าพี่แกยังเบาอยู่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองแบบลองเล่นกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต cancel นี้ก่อน ยกเลิกการฟาร์มก่อนโอเค เพิ่งได้แหวนมานะครับทุกคนโอ้แหวนแบบหกดาวหวานเจี๊ยบแหวนหกดาวหวานเจี๊ยบ อ่ะประมาณนี้ครับ มอง เดนชัยโอเคนี่เวลาก็ใช้ได้ครับผมสามสิบสามวิครับเอาเรื่องเอาชัยอยู่นะต่อไปเรามาลอง preset auto ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาลองให้ดูห้ารอบเวลาโคตรเร็วทุกคน <laughs> เล่นถอดสมองมากนะครับผม อืมแต่เน้นย้ำว่าปาร์ตคาร์ทำได้นะครับผมอาจจะต้องแบบหนักๆหน่อยอ่ะวิธีการ preset ก็ง่ายๆครับอ่ะก็ preset เป็นตัวของแบบพิกิต buff ครับอ่ะแล้วก็ลูซี่ล้างครับ วิตอเรีย buff ครับแล้วก็ตัวของแบบรีน่า buff ครับ แล้วก็จะเป็นปาร์ตคายิงครับแล้วก็รียิงครับประมาณนี้จบ pattern loop อ่ะแล้วก็ไอ loop สุดท้ายครับถ้าในกรณีที่ damage เราขาดใช้ตัวของวิตอเรียล่างได้เพราะว่าวิตอเรียเราเล่นเป็นจุดอ่อนร้อยแล้วก็ fuse damage ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ บอกเลยว่าสบายมากนะครับ easy มากจริงๆ อันนี้สองฉีดแบบรู้มืออ่ะทุกคน สองฉีดแบบรู้มือรู้ใจกางเกงในปาตูด มาตีครับ ตีครับ อ่ะตีมาครับสุดๆล้างครับสดชื่น แล้วก็บิตอ buff ครับ แต่เน้นย้ำนะครับว่าเราอาจจะต้องยืนให้ไหวหน่อยๆนะครับแต่เอาจริงๆนะเล่น comp สองฉีดเนี่ยไม่ต้องเน้นยืนไหวอะไรมากมายครับผมขอแค่ได้ตีอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันไฮด้ามันตีเราน้อยมากน้อยครั้งมากครับผมอ่า ดังนั้นเราแทบจะเลือดไม่ลดเลยนั่นเองครับอืม เนี่ยลีน่า buff วนครับผมเรียกได้ว่าสองฉีดแบบรู้มือรู้ใจกางเกงในบาตูด <coughs> มาครับอัดถั่วดำไปทีเนี้ย ตรงสี่โลลาบ ตำครับหกแสนหกครับเออมันต้องประมาณเกือบเกือบแสนเจ็ดมั้งเออ damage ของของแบบพาร์ทคาของเรานะครับ แล้วก็สำคัญที่ลีน่าต้อง up skill ให้แบบเกือบเต็มเนี่ยนะเออลีน่า up skill ให้เกือบเต็มเลยนะครับผมทุกคนลีน่าสำคัญมากนะครับเป็นตัว boost damage ได้นะครับผมแล้วก็เป็นตัว support แบบตีพื้นฐานยัง heal ได้โคตรดีนะครับเออ แล้วก็ซัดไปครับประมาณนี้ นี่ damage มันเหลือติ้งเดียวเนี่ยมันเหลือทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะจบแล้วครับเออเนี่ยขาดแค่นิดเดียว ขอความเมตตาจากข้าเนี่ยเห็นไหมถ้าแบบ perfect perfect หน่อยก็ประมาณหนึ่งนาทีนิดๆนะครับจบแล้วนะครับ easy มาก <laughs> โคตรเร็วนะครับอืมประมาณนี้เลยยังไง easy ป่ะเอาเล่นไปเรื่อยๆครับผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับมันเร็วมากมันเร็วมากนะครับ ไวมาก <coughs> pattern loop เดี๋ยวเราก็ล้างครับ ขอเสียงแน่เนี่ยเรียบร้อยล้างสดชื่นครับ ต่อครับ ยาวๆครับ อืม ได้ buff เสร็จก็ฉีดเลยครับผมทีนี้อันนี้ full buff แล้วนะครับผมก็ฉีดยาวๆครับ ตำไปไงลั่นปะเนี่ยเดี๋ยวไปทำทีสองมาบอกเลยว่าแป๊บเดียว <laughs> จบนะครับผมเออของไม่ต้องโปรไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับผมอืมปล่อยจอยครับของไม่สวยนะแต่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับผมเออ damage ลั่นจัดนะครับผมฮะ ถ้าถ้าใครที่แบบ damage แรงกว่าผมผมว่าน่าจะได้สบายสบายเลยนะอืมเนี่ยจบละ ต่ำ damage damage เหลือติ่งแมวมันเหลือทำเพื่ออะไรวะ โอเค อ่ะต่อถ้ามันเป็นแบบนี้ก็นี่โดนซอยโดนซอยฟรีไปซะไอ้หนุ่ม เออจบแล้วนะครับจะไปทำปาร์ตคาต่อนะดูนะ <laughs> ปาร์ตคาแบบน้องน้องอีกแค่นิดเดียวเองอ่ะน้องชาย ปาร์ตคาบอกลาก่อย wankung จี จี สปอร์ต มีปัดคาปะเดี๋ยวเอาปัดคามาล่อแม่ง <laughs> เอาปัดคามาล่อเลยดิรออะไรอ่ะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะโอเค ก็ไม่มีครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับเป็นไงไฮด้าสองขีดแบบรวดเร็วดุดันสายฟ้าฟาดนะฮะอืม